สวัสดีครับ ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ก่อนที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการประจำปี 2566 ในประเทศไทยจะพบเจอกับพายุทั้งพายุฤดูร้อนและพายุไซโคลนสำหรับพายุโซนร้อนที่อยู่ในทะเลจีนใต้จะไม่สามารถทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้จะเป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาเท่านั้นโดยในประเทศไทยจะเริ่มได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 ถึง 9 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเนื่องจากพายุฤดูร้อนจะเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่เข้ามาปกคลุมลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบางพื้นที่สำหรับพายุไซโคลนที่จะก่อตัวแถวบริเวณอ่าวเบงกอลใกล้ๆกับทะเลอันดามันในช่วงวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคมนี้จากนั้นจะทวีกำลังแรงขึ้นอย่างรวดเร็วจะเป็นพายุดีเปรสชันและจะเป็นพายุไซโคลนต่อไปจากการอัปเดตตามแบบจำลองของ ECMWF ล่าสุดแนวโน้มเส้นทางการเคลื่อนตัวจะมุ่งเป้าพุ่งเข้าทางภาคเหนือของประเทศไทยบ้านเราจะส่งผลกระทบทำให้ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนจะมีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องจากพายุฤดูร้อนเป็นต้นไปลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 หรือปริมาณของฝนจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก 7 วันติดในประเทศไทยลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมจะเป็นเช่นไรและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เอาละครับเปิดมาเริ่มต้นกันที่ภาคใต้ในช่วงวันนี้ก่อนนะครับคาดการปริมาณฝนในภาคใต้วันนี้นะครับจะลดลงนะครับจากแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำช่วงวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะครับวันนี้พื้นที่เสี่ยงของทางภาคใต้นะครับถือได้ว่าน้อยลงนะครับโดยพื้นที่สีเหลืองเข้มจากปริมาณของฝนตกหนักปานกลางมีด้วยกันอยู่ 3 จังหวัดเท่านั้นคือจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลเท่านั้นนะครับโดยในคลิปนี้แอดมินจะขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศตามแบบจำลองตั้งแต่ช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า ในประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันทางตอนบนของประเทศไทยอย่างเช่นภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนนะครับในช่วงตอนกลางวันยังคงถูกปกคลุมไปด้วยความกดอากาศต่ำหรือความร้อนนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่และจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันตั้งแต่ช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ปริมาณของฝนอาจจะมีตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่แต่จะใช้ระยะเวลาตกเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆตกแป๊บเดียวแล้วก็จะหยุดไปนะครับมาดูทางภาคใต้นะครับทางภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมทางภาคใต้ด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนลงนะครับในช่วงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับลักษณะเช่นนี้ครับจึงส่งผลทำให้ปริมาณของฝนในภาคใต้จะลดลงด้วยเช่นเดียวกันสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้ช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 นะครับเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จากการอัปเดตตามแบบจำลองของ ECMWF ล่าสุดไม่อนุญาตให้มีการก่อเกิดหรือว่าทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้มาดูอีกหนึ่งแบบจำลองนะครับ GFS ก็บอกว่าไม่ให้มีการก่อเกิดของเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ในบริเวณทะเลจีนใต้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านฟังอย่างนี้แล้วอาจจะงงๆนะครับแอดมินจะขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งก็คือตามแบบจำลองของ ECM บอกว่าให้มีการก่อเกิดตั้งแต่แรกแต่พอจู่ๆไปนะครับก็บอกว่าไม่ให้มีการก่อเกิดแล้วฉะนั้นหมายความว่าค่อนข้างที่จะมีการอัปเดตบ่อยนะครับหรือว่าค่อนข้างที่จะไม่แน่นอนนั่นเองนะครับแต่อีกแบบจำลองหนึ่งก็บอกว่าไม่ให้มีการก่อเกิดตั้งแต่ต้นฉะนั้นก็หมายความว่าเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้หรือว่าพายุโซนร้อนลูกนี้นะครับมีความเป็นไปได้ 90% ที่จะไม่มีพายุลูกนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนฉะนั้นก็หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสิ่งที่เราต้องจับตากันอยู่มีเพียงแค่2อย่างเท่านั้นก็คือพายุฤดูร้อนซึ่งเป็นพายุประจำถิ่นของประเทศไทยบ้านเราที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนช่วงวันที่8ถึงวันที่9จะแผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนและอีกหนึ่งลูกก็คือพายุไซโคลนที่อยู่ทางบริเวณอ่าวเบงกอลทางตอนล่างซึ่งกรมอุตุก็เริ่มแจ้งเตือนแล้วเช่นเดียวกันนะครับกลับมาที่แบบจำลองเดิมครับเราจะเล่นโมเดลต่อไปในช่วงวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงเช้ามืดถึงเช้าความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่มาจากประเทศจีนเริ่มเข้ามาปกคลุมทางเวียดนามลาวและทางประเทศไทยตอนบนเช่นทางภาคเหนือและอีสานตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้เกิดการปะทะกันของอากาศเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบางพื้นที่โดยหากเราสังเกตในช่วงเวลา 10 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าภาคเหนือจะเริ่มมีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ลำปาง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ในขณะที่ทางภาคใต้ยังคงมีปริมาณฝนค่อนข้างน้อย เนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังที่ค่อนข้างอ่อนลงนะครับ สาเหตุที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงสืบเนื่องจากเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มจะทวีกำลังแรงขึ้น หรือว่าจะรวบรวมปริมาณความชื้นจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำต่อไป ในบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนล่าง ซึ่งลูกนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นพายุไซโคลนต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะเลื่อนดูเวลาต่อไปช่วงบ่ายเย็นค่ำท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณฝนในประเทศไทย เริ่มกระจายตัวปกคลุมทางภาคเหนือ อีสาน กลาง และตะวันออก ในขณะที่ทางภาคใต้นั้น ปื้นสีหรือกลุ่มปริมาณความชื้นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยกว่าทั้ง 4 ภาคหรือทางประเทศไทยตอนบนนั้น ก็สืบเนื่องมาจากตามที่แอดมินได้อธิบายว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้เริ่มมีกำลังอ่อนลงนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าปริมาณฝนจะหมดไปนะครับ ยังคงมีปริมาณฝนตกอยู่ทางภาคใต้ แต่ถือว่าค่อนข้างลดลงหรือน้อยลงนั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาดูต่อไปในช่วงวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าทางประเทศไทย ถูกพายุฤดูร้อนปกคลุมเป็นที่เรียบร้อยจะทำให้มีปริมาณของฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นทางประเทศไทยตอนบน ลักษณะตกกระจายตัวร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ ในขณะที่ทางภาคใต้ปริมาณของฝนยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางเนื่องจากว่าเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำได้ทวีกำลังแรงขึ้น และมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวของเส้นทาง เคลื่อนตัวอย่างช้าๆและเตรียมตัวที่จะลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปจากนั้นเราจะเลื่อนดูต่อไปในช่วงวันพุธที่ 10 พฤษภาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุเดเปรสชันและทวีกำลังแรงขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นพายุไซโคลน ลักษณะหมุนทวนเข็มนาฬิกาสร้างทำให้มีปริมาณฝนปกคลุมทางบริเวณอ่าวเบงกอลทางตอนล่างทะเลอันดามันทางตอนบนนะครับส่งผลทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองลมจะกระโชกค่อนข้างแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นโดยบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสามารถสูงได้มากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันทางตอนล่างทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสามารถสูงได้มากกว่า 2 เมตรประกอบกับที่ในประเทศไทยมีพายุฤดูร้อนปกคลุมซึ่งเป็นพายุประจำถิ่นอยู่แล้ว จากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศดังกล่าว ส่งผลทำให้ในประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า เช่นภาคเหนือ อีสาน กลาง และตะวันออกสำหรับภาคใต้จะได้รับผลกระทบจากการที่พายุไซโคลนนั้นเริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนส่งผลทำให้มีปริมาณของฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี และกระบี่ จากนั้นเราจะเลื่อนดูต่อไปในช่วงวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าพายุไซโคลนจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ จากบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนล่างจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันทางตอนบนนะครับ ส่งผลทำให้ในขณะที่ทางประเทศไทยนั้น มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น จะทำให้ทั่วไทยจะมีฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า ลักษณะของฝนตกกระจายตัวได้ทั่วไทยนะครับ ทั่วไทยนะครับ ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก และทางภาคใต้ตลอดช่วงเลยครับ จากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นทางของเจ้าพายุไซโคลนจะเคลื่อนตัวค่อยๆขึ้นฝั่งของบริเวณประเทศเมียนมาทางตอนบน ส่งผลทำให้ในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคกลาง ลมจะค่อนข้างแปรปรวนและฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ภาคอีสานตะวันออกทางภาคใต้ปริมาณของฝนตกปานกลาง และบางพื้นที่อาจจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ จากอิทธิพลของพายุไซโคลนที่เหนี่ยวนำลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าวนะครับ ลักษณะคือฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ลักษณะตกกระจายตัวได้ทั่วไทยเช่นเดียวกัน จากนั้นเราจะเลื่อนดูต่อไปในช่วงวันเสาร์นะครับ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่ในช่วงเวลา 1 นาฬิกาหรือว่าช่วงกลางดึกเป็นช่วงรอยต่อวันที่ 12 ไปหาวันที่ 13 ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับ นี่คือเจ้าพายุไซโคลนที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมานะครับ และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวที่จะพุ่งเป้าเข้าบริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทยบ้านเรา ทางภาคกลางตอนบน เช่น จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ได้รับผลกระทบ อุทัยธานีนครสวรรค์ กำแพงเพชรหรือจังหวัดตากต่อไปทางภาคเหนือนะครับ เข้าเต็มๆครับ พอเราเคลื่อนไปดูต่อนะครับ ในช่วงบ่ายถึงเย็นของวันที่ 13 เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางบริเวณภาคเหนือครับ เช่น จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน จังหวัดตาก หรือว่าทางภาคกลางตอนบน เช่น นครสวรรค์ หรือว่าอุทัยธานี ทางกาญจนบุรีทางตอนบนครับ อันนี้คือเจ้าบ้านเลยนะครับ คือเจ้าภาพต้อนรับพายุไซโคลนเลยนะครับ แล้วก็ส่วนทางพื้นที่จังหวัดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าทางภาคใต้ก็จะได้รับผลกระทบจากการเหนี่ยวนำปริมาณความชื้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งทะเลอันดามันฝั่งอ่าวไทยหรือว่าฝั่งทะเลจีนใต้นะครับ ปริมาณความชื้นจะมาค่อนข้างหลากหลายทิศทาง เนื่องจากการเหนี่ยวนำนะครับที่ยังคงมีกำลังแรงอยู่ ซึ่งจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอเน้นย้ำนะครับ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ตามแบบจำลองข้อมูลยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่ต้องยึดข้อมูลปัจจุบันเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ต้องเข้ามาอัปเดตกับแอดมินรุตสิทธิคนจนอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่าสภาพอากาศในประเทศไทยมีแนวโน้มนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากพายุทั้งพายุฤดูร้อนแล้วก็พายุไซโคลน ส่วนพายุโซนร้อนให้พ่อแม่พี่น้องเลิกจับตาไปได้เลยนะครับ เพราะจะไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยของบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินสิทธิคนจนขอคนละหนึ่งกำลังใจครับ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมด สำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้แอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมกราบขอตัวลากลับสวัสดีครับ